ลาบปลาดุกนี่เป็นอาหารบ้านๆนะครับ อาหารพื้นๆนะครับ แต่อร่อยมากเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะทำแบบ ให้พิเศษกว่านั้นนะครับ โดยใช้เครื่องปั่นอเนกประสงค์ มาดูวิธีทำกัน ลาบปลาดุก มีส่วนประกอบดังนี้ ปลาดุกย่างสองตัว หนึ่งกิโลกรัม ปลาดุกย่างนี้ก็ย่างธรรมดานะครับไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ย่างไม่ต้องให้สุกมากนะครับ แล้วผมจะมาฉีกเอาแต่เนื้อแล้วนำไปปั่นนะครับ หอมแดงซอย ต้นหอมซอย ใบมะกรูดซอย ผักชีฝรั่งซอย ข่าตะไคร้ซอย พริกป่น หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาน้ำปลานี่อย่างดีนะครับ สามช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว คั่วเองนะครับกลิ่นนี้หอมมากเลย สองช้อนโต๊ะ ผงชูรส สองช้อนชา มะนาว นี่ก็เป็นผักแก้มนะครับต่างๆที่หาได้นี่แหละครับแตงกวาพริก ต้นหอม ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เครื่องปั่นอเนกประสงค์ วันนี้ผมพาผู้ช่วยมาด้วยนะครับผู้ช่วยผมจะเป็นคนฉีกปลาดุกนะครับ หวัดดีท่านผู้ชมหน่อยอีหนู
ค่ะ
ปลาดุก ฉีกเอาแต่เนื้อครับ ก้างเอาทิ้งไปเลยก้างกินแล้วไม่อร่อยติดคอ ปลาดุกเนี่ย ผมให้ผู้ช่วยแกะเอาแต่เนื้อแล้วนะครับ เหลือแค่นี้แหละครับปลาดุกสองตัว ลงมาในเครื่องปั่นอเนกประสงค์เลย ข่าตะไคร้ ลงมาปั่นเลยนะครับ เพื่อให้มีกลิ่น ข่าตะไคร้ออกหอมๆ ปั่นเลย เติมน้ำลงก่อนนะครับ กันกระทะไหม้ ต่อไปก็ ปลาดุก ที่เราปั่นไว้นะครับ ลงมารวนนะครับ รวนปลาดุก ให้สุกเลยนะครับเพราะว่าปลาดุกเมื่อกี้เนี่ย ผมย่างยังไม่สุกนะครับ พอปลาดุกสุกนะครับ ปล่อยให้เย็นสักห้านาทีนะครับ ค่อยปรุงเครื่อง ตอนนี้ปลาดุกก็เย็นแล้ว ที่เราไม่ปรุงเครื่อง ตอนที่ปลาดุกร้อนๆนะครับ เดี๋ยวผักจะสลดนะครับ จะไม่เป็นลาบเลยนะฮะจะเป็นผัดไป ผงปรุงรส สองช้อนชาใส่เลย ข้าวคั่ว สองช้อนโต๊ะใส่เลย พริกป่น หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา สามช้อนโต๊ะ หอมแดง ผักชีฝรั่ง ต้นหอม ใบมะกรูดซอย ใส่ลงไปเลย มะนาวลูกครึ่งครับ ถ้าใส่สองลูกนี่จะเปรี้ยวไปนะครับ บีบเลย โอ้โห น้ำเยอะมากเลยนะครับ มะนาวนะครับปลูกเองครับน้ำเยอะมากเลยแป้นพริกจีด คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ลาบปลาดุกนายพลก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ